สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดู Honda PCX 160 นะครับ รุ่น Standard นะครับ สีนี้สวยนะครับ มาดู รอบๆกันก่อนนะครับ ผมมาดูเรือนไมล์ ตอนนี้ยัง โอ้เรือนไมล์นะฮะ มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ นี่ฮะ สำหรับ รุ่นตัวมาตรฐานหรือตัว standard นี้ก็ เป็นเครื่อง 160 ซีซีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไฟท้าย โฉมใหม่นะครับ ดูยาง ตัวนี้ก็เป็นยางของ มิชลินนะครับ เป็นยางมิชลินนะครับนี่ ขนาดยางก็ 130/70-13 นะครับ ก็เป็นยางขอบ 13 เหมือนตัว ABS เลย ดูแม็กก็ ทรงเดียวกันนะครับ ท่อไอเสียเหมือนกัน นะครับ เหมือนกับตัว เหมือนกับตัว ABS สี มือจับกันตกนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่สีเดียวกันเลย ถ้าเป็นของตัว ABS ก็จะเป็นสีทูโทนเนาะ ส่วนเบาะเก็บของ รู้สึกว่าจะ สามารถใส่ได้ เยอะขึ้นนะ เพราะถ้าเป็นตัวของโฉมปี 2020 นะครับโฉมเก่าโฉมที่แล้วนะครับ ตรง ตอนนี้ฮะมันจะตรงมานะฮะ มันจะใส่ของได้ ไม่ลึกความลึกมันจะ สู้ของใหม่ไม่ได้ ตัวนี้เนาะแล้วก็ ระบบเบาะก็ มีโช้ค มีที่พักนะฮะ ไม่ตก ดู ประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมีแตรครับ ไฟต่ำไฟสูง ส่วนด้านขวาก็จะเป็น สตาร์ทเครื่องครับ ไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็ Idling Start Stop นะครับ auto กับ off นะครับ คือปิดไว้ เห็นบ่นๆกันไว้นะครับ คนที่เคย ใช้แล้วตัวนี้เขาบอกว่าแฮนด์ มัน โยกเยกเหมือนประกอบไม่แน่นจริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็น ลูกยางนะครับที่อยู่ด้านใน เอาไว้ซับแรงกระแทกนะครับ เวลาขับนะครับ ทำให้ไม่กระด้างขึ้นมาที่มือนะครับ ตัว standard นะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ ก็เป็นเปิดนะครับ เปิดเบาะนะครับ เราลองดูตัวเปิดถังน้ำมัน นี่โอ้เปิดง่ายเหมือนกันครับ เหมือนตัวท็อปเลย เหมือนตัว ABS นะครับ เปิดง่าย ปิดง่าย นี่เปิดง่ายครับ ปิดง่าย พักเท้า พักเท้าก็เป็นแบบเดียวกันกับของตัว ABS นะครับ เรือนไมล์ นะครับ มีไหมเอ่ย ก็จะมี ไฟ engine นะครับ ไฟความร้อน แบตเตอรี่นะครับ ไฟสูงนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งขวาก็จะเป็น ลูกกุญแจนะครับ Idling Start Stop นะครับ Auto หรือ Off นะครับ อันนี้ก็ ตรงข้างขวานี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็นขีดขาวๆเลี้ยวขวา อันนี้เลี้ยวซ้ายขีดข้างซ้ายนะครับ ระบบเบรกล้อหน้านะครับ ก็เป็นดิสเบรกนะครับ ไม่มี ABS นะครับ ระบบตัว standard นะครับ จะไม่มี ABS ให้ แต่เป็นดิสหน้า ปั๊ม 2 pot นะครับ ยาง เป็นยางมิชลินนะครับ เป็นยางมิชลิน ขนาด 110/70-14 นะครับ ข้างหน้าก็เป็น ยางขอบ 14 ก็เป็นคอมไบเบรกเนาะตัวนี้ ส่วนตัว ที่เก็บของด้านซ้ายมือนะครับ ก็ มีขนาด พอใช้ได้ครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับเก็บของได้ไม่เยอะ ตัว ชาร์จ นะครับก็เป็นแบบ USB นะ ผมว่าเป็น USB Type C ป่ะ ปิดง่ายครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือตัว standard ก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ ยางใหญ่ โอเคสำหรับคลิปบ้านๆรีวิว by ฮอนครับก็ขอจบการรีวิว PCX 160 รุ่น Standard ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ